สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายตุ๋ยจะพาเข้ามาดู ผักผักป่าอีกแล้วนะคะผักที่เก็บกินฟรีได้ค่ะ ขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้วฟันสิงโตนี่ ดอกสีเหลืองๆนะคะดอกเหลืองๆดอกฟันสิงโตมีเยอะเลยค่ะในสวนยายตุ๋ย ยอดของมันก็อ่อนๆนะคะ ยอดของมันดอกของมันอ่อนๆนี่ต้นของมันนะคะ ต้นอ่อนๆของมัน ดูผักยายตุ๋ยสิพี่น้องโดนฝน ผักโดนฝน งามงาม ดูผักสะระแหน่สิ สะระแหน่ก็งามพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาเก็บผักไอ้นี่ นี่ยายตุ๋ยลอยเก็บไปแล้วนะคะ ผักไอ้นี่ก็คือผักเอ่อ ผักเคลสีเขียว นี่ยายตุ๋ยเก็บแล้วก็ ผักอีหินยายตุ๋ยก็เด็ดยอดไปนะคะ ยอดของมันหวานหวานพี่น้อง ผักอีหิน ยอดผักอีหินหวาน นี่ผักฟันสิงโตเดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บเลยนะคะ แล้วก็จะเอาไปล้างจะเอาไปอ่อมไก่ค่ะ เยอะเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ฟันสิงโตนี่ประโยชน์ เพียบนะคะ เอาไปแกงได้นะคะอันนี้มันจะอยู่ เดี่ยวๆนะคะถ้ามันเกิดอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันจะ ต้นมันจะเตี้ยนะคะต้นเตี้ยเรี่ยดินไปแบบนี้เลยนะคะ ดอกของมันนี่เอาไปทำ ชาก็ได้นะคะเอาไปทำชาแล้วก็เอาไป เอ่อทำไอ้นี่ได้ เอาไปทำเป็นน้ำผึ้งนะคะ นี่ ดอกของมัน สวยมากอันนี้คือที่ยายตุ๋ยบอกว่ามันเกิดอยู่เดี่ยวๆมันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะเลี่ยดินไปอย่างนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีหญ้าหรือว่ามันมีอะไรที่เกิด อยู่ด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันจะสูงต้นมันจะสูงใหญ่อย่างนี้เลยพี่น้องนี่เห็นไหม ต้นสูงต้นยาว ต้นยาวนี่เห็นไหม อย่างเงี้ยต้นอ่อนๆอวบๆเลยนะคะช่วงนี้ อันนี้ดอกไม้นะคะ ดอกไม้แล้วก็สตรอเบอรี่ยายตุ๋ยก็เริ่มจะแตกพุ่มสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปเก็บ ผัก ฟันสิงโตยายตุ๋ยจะเก็บไปนี่ก่อน เก็บสะระแหน่ก่อนพี่น้องจ๋า สะระแหน่ก็ ยาวไปนู่น เกิดยาวไปนู่นเลยพี่น้อง เยอะมาก อ๋อยายตุ๋ยไม่ได้เอาถุงมือมา จะมาเก็บต้นในนี้ด้วย นี่ ต้นตำแยฝรั่งตำแยฝรั่งนี่คือ ยายตุ๋ยเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเอาไปทำเป็นแกงอ่อมนะ อร่อยมาก อร่อยจริงๆพี่น้องจ๋า ไม่ได้เอาไม่ได้เอาถุงมือมาเก็บไม่ได้มันมันกัดมันคัน แล้วดูสิกุยช่ายยายตุ๋ยโดนฝนพี่น้องผักโดนฝน โอ้ยงามจริงพี่น้อง ผักโดนฝน แล้วก็ไอ้ต้นไอ้นี่ยายตุ๋ยก็ดูสิ จะพาก่อนที่จะเก็บผักก็จะพาดูต้นไอ้นี่อีกพี่น้อง ไอ้ต้น ราสเบอรี่ดูสิ ราสเบอรี่ก็คือที่ยายตุ๋ยบอกว่ารากมันไปถึงไหนมันก็เกิดไปหมดเลยนะคะเนี่ยดูมันขึ้น เนี่ยต้องมาขุด ขุดทิ้งนะคะ เพราะว่ามันกินเนื้อที่ยายตุ๋ย <laughs> มันกินเนื้อที่ยายตุ๋ยไปเยอะ เดี๋ยวยายตุ๋ยเก็บสะระแหน่ก่อนนะคะ สะระแหน่เอาไป กินกับอะไรก็อร่อยนะคะพี่น้องยายตุ๋ยกิน กินเป็น ผักเป็นกะละมังไปเลยนะพี่น้อง กินกับส้มตำก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้ กินกับน้ำพริกก็ได้ กินได้ทุกอย่าง เพราะว่าสะระแหน่ยายตุ๋ยรสชาติมันจะไม่หืนนะคะ รสชาติไม่หืน รสชาติไม่จัดมาก ดูสิ เขาบอกว่าสะระแหน่เนี่ย ยิ่งตัดยิ่งขึ้น ยิ่งเก็บยิ่งแตกนะคะ ก็จะเก็บ ดูยอดของมันพี่น้อง ยอดใหญ่ใหญ่ อืม แค่นี้พอ เดี๋ยวจะเก็บดอก ฟันสิงโตก่อนพี่น้อง เก็บดอกฟันสิงโต เก็บไปรวมกันกับผักอย่างอื่น จะไปทำแกงอ่อม ฝรั่งเขาไม่กินหรอกพี่น้อง ฝรั่งเขาไม่มาเก็บหรอก มีแต่คนไทยนี่แหละ แต่ก็มีนะ พวกที่เขาไป explore ที่เก็บผักในป่า เขาก็กินกันเนี่ยพี่น้อง ฟันสิงโตมันเป็นยานะคะ เป็นยา ยาชั้นเลิศเลยแหละ นี่ ดูผักกุยช่ายที่อยู่ในสวนยายตุ๋ยจริงๆเราไม่ได้ปลูกนะคะ นี่เมล็ดมันร่วงลงไปขึ้นมาเต็มเลยพี่น้อง ผักกุยช่ายไม่ได้ตัด เดี๋ยววันหลังจะมาตัดผักกุยช่ายไปทำ ผักดองดีไหม หรือจะเอามาทำ เอามาทำไอ้นี่ ผัดไทย ผัดไทย เก็บ เก็บ เอาใบไปด้วย ไม่เอาเยอะใบมัน นี่ก็คือผักที่ยายตุ๋ยเก็บมานะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะมีผักหลายอย่าง มีฟันสิงโตนะคะ ฟันสิงโตก็มีผักเคล แล้วก็จะมีสะระแหน่ แล้วก็สวิตชาร์ตอันนี้ก็จะเป็นผักตระกูลเดียวกันกับเอ่อตำแยฝรั่งนะคะ แต่ตำแยฝรั่งอ่ะยายตุ๋ยเก็บไม่ได้เพราะไม่ได้เอาถุงมือไป อันนี้มันไม่มีมันไม่มีขนนะคะ คือมันไม่ทำให้ระคายเคืองนะคะ อันนี้ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะมาแกงอ่อมไก่นะคะ เนี่ยผักในกระมังทั้งหมดเนี่ย จะทำหมดเลยนะคะเนี่ย ผักกระมังหนึ่งที่ยายตุ๋ยเอาให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่ทำแกงอ่อมออกมา ไม่ได้เน้นเนื้อไก่เท่าไหร่นะคะ เน้นผัก ผักกระมังหนึ่งที่ให้ดูเมื่อกี้ แกงออกมาแล้วได้เนี่ยได้อ่อมเนี่ยประมาณสองถ้วยนะคะ เพราะว่าผักมันยุบลงไปเนาะอร่อยมากเลย รสชาติก็จะออกขมๆนิดๆนะคะ แต่ก็อร่อยดี โอเคนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยไปจัดการก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปเก็บผักอะไรอีก เดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ